กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะอยู่กับผมออินก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับถ้าข้อมูลต่อไปนี้ผิดพลาดประการไหนพี่ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเอ้า กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผมออินนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพี่อยู่ใน map Untitled Boxing เอ้ map ต่อยมวยของเรานั่นเองท่านผู้ชมซึ่งในวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมพี่จะมาพูดถึงหมัดที่หลายคนอาจจะมองข้ามหรืออาจจะไม่ค่อยได้เจอได้ใช้เลยนะครับท่านผู้ชมก็คือหมัด TrickSter นั่นเองนะครับท่านผู้ชมหมัด TrickSter เนี่ยเป็นหมัดที่ ไม่ค่อยนิยมมั้งหรือเปล่าไม่ค่อยนิยมดิพี่แบบแทบไม่ค่อยเห็นน้องๆเลยนะครับหรืออาจเป็นเพราะแบบรูปลักษณ์ของหมัดหรือหมัดมันดูก้องแก๊งเกินไปนี่แน่อัพอัพนี่แน่ แต่พี่บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าฟังก์ชันการใช้งานของมันเนี่ยล้นหลามแบบล้นเหลือมากๆนะครับท่านผู้ชมแบบไม่ว่าจะเป็นการ dash จับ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  เอ็ม หนึ่ง ที่เจาะเกาะอย่างแรงดูดูดูการเจาะเกาะดูดูการเจาะเกาะมันแล้วก็ เอ็ม สอง ที่ปรับมาใหม่ให้ไวขึ้นนะครับท่านผู้ชมนี่หมัดเด้งดึงหมัดเด้งดึงหมัดเด้งดึงไปกินหลบให้ได้นะเพื่อนหลบให้ได้นะเพื่อน นั่นแหละครับท่านผู้ชมฟังก์ชันมันดีขนาดนี้เนี่ยมันจะดีเหมือนที่พี่พูดจริงๆไหมพี่จะไปลองให้ท่านผู้ชมดูไปดูกันเลยครับ let's go มาไหนมาลองดิท่านผู้ชมหมัดกบมันจะดีเหมือนที่เขาล่ำลือกันไหมมันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับท่านผู้ชมหมัดกบเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่ได้ตั้งหลักเลยเพื่อน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ไป อืมตัด ตัด ปั๊บ เราเจอกับฮิตแมนนะครับท่านผู้ชม เอ็ม หนึ่ง ที่โคตรไวนี่นี่นี่ต่อยมา หมัด เอ็ม หนึ่ง ก็ยังไวกว่าอยู่ดีอ่ะถึงกูแล้วถึงตากูแล้วอืมอืมอืม เอ็ม หนึ่ง ไป เอ็ม หนึ่ง ถอยครับถอยถอยรักษายากวบเรียบร้อยครับเขาต่อยพลาดครับอืมอืม อืมอืมเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ได้ครับ หลบแล้วก็ เอ็ม สอง ครับตัดเลือดครับปั๊บ ออกไม่ทันนะผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวยังไม่ชินเลยยังไม่ชินเลย อืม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  ตัดเลือดน็อกไปซะ ข้อเสียของหมัดกบนะครับท่านผู้ชมก็คือการกด เอ็ม สอง นะมันหลบได้ทั้งสองทางอ่ะพี่ดูแล้ว นะครับถ้าใครกัดจังหวะแม่นๆนี่คือหลบได้เลยนะครับอุ้ยยังเคาน์เตอร์ได้เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอเพื่อนเหนื่อยเหรอ เหนื่อยโอ้โห ซ้าย ซ้าย เฮียอ่านใจไม่ออก มาเอาจริงแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยครับหมดแล้วเพื่อน เอ็ม หนึ่ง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  ตัดเกาะครับ เรียบร้อยครับ perfect dodge ครับอืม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  อุ้ยยาหลบได้เว้ย ปึ๊บ อืมเคาน์เตอร์ เรียบร้อยครับเขาหมดครับอืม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  ตัดเลือด เอ็ม หนึ่ง ไปเคาน์เตอร์อีกเคาน์เตอร์อีกเคาน์เตอร์อีก ปั๊บ เอ็ม สอง ครับเคาน์เตอร์ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ็ม หนึ่ง เจาะก่อนครับปั๊บ หลบ อือไอ้เหี้ย คิดไปก่อนเขาซะแล้วกู เอ็ม สอง เอ็ม สอง เอ็ม สอง เน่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  ปั๊บถอยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนหรอกเพื่อนเคาน์เตอร์ได้ครับอืม ซ้ายครับโอ้โห perfect dodge อืมอืมโอ้มันก็ดีอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชมเราต้องใช้ความพลิ้วของหมัดกบให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ L เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเจาะเกาะเรื่อยๆนะครับ เจาะเกาะมีช่วงนะครับเนี่ยแล้วก็รักษาระยะห่างถ้าเจอกับ Hitman นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้ามึงมา มึงมาอย่างนี้กูจะรักษาไงเลยเพื่อน เจาะเกาะครับอืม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 เหมือนเขาจะรอจังหวะ perfect dodge นะ เรียบร้อยครับต่อยพลาดครับอืมอืมเจาะเกาะเรื่อยๆครับเจาะเกาะเรื่อยๆ ตอดครับ ตอดครับ counter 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 จุ่ม ตัดเลือดครับปั๊บเฮ้ย หลบอุ้ย ผิดฝั่งโดนดีเคาน์เตอร์ครับอืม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  เรียบร้อยเขาต่อยพลาดครับเข้าไปเลยครับ เอ็ม หนึ่ง ชุดหนึ่งอืม อืมโอ้โห เฮ้ยเฮียป้องกันได้ perfect dodge ครับปิดฉากโดย ulti เลยแล้วกัน อืมใครอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา อืม น็อก เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะถ้าอยากให้พี่มารีวิวหมัดไหนอีกหรืออยากให้พี่ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปชั้นด้วยนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ